สวัสดีครับเพื่อนๆ นี่ดอกดินพาเพื่อนๆมาแต่งลูกอินทผลัมครับ มาชมเบิ่งว่า ลักษณะที่มันบ่ติดมันเป็นจั่งใด นี่ลักษณะเป็นสามแฉกเนี่ยจะหลาย แต่ก็บ่เป็นหยังนะครับ ว่าปลูกกินเองบ่ได้หลายต้นครับ บ่ติดซะหลายกว่านะครับ แต่ละสายนะครับ เหลือหน่วยที่ติดสี่หน่วยห้าหน่วยนี่ก็จะสมบูรณ์ดี หน่วยน้อยเท่าใดแฮ่งจะติดดีนะครับ โอ้ ใหญ่ดี เว้าผิดพี่น้อง นี่นะครับ เริ่มใหญ่แล้วล่ะ เนี่ย จั่งลักษณะนี่นะครับ กล้องก็บ่โฟกัสเลยเพื่อนๆ นะครับ จะเป็นสามแฉกนี่ครับ ก็จะเด็ดออกเลยนะครับ สองแฉก สามแฉกนี่ก็คัดออก ไว้ให้หน่วยที่เขาสมบูรณ์ ได้รับอาหารเต็มที่ อันนี้เป็นโคไนซี่สีแดง ปีนี้โคไนซี่ผสมติดยากนะครับ สำหรับต้นของผมเนี่ย <laughs> อันนี้บ่ได้ว่าถึงทั่วๆไปนะครับ สำหรับต้นของผม อาจจะมีส่วนกับเกสรตัวผู้ และระยะเวลาที่เหมาะสมในการผสมเนี่ย เกสรเก่านะครับ ปี 66 เด็ดออกเลย ทำการเด็ดออกครับ อีกจักหน่อยก็จะห่อแล้วครับ จั่งลักษณะนี้นะครับ ที่เป็นสามแฉกเยอะเลยนะครับเพื่อนๆ เราก็เอาออกเลยล่ะครับ บิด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 ออกนะครับ บีบก็ออกแล้ว ก็จะหลุดออก สามแฉกก็จ่งไว้หน่วยที่มันสมบูรณ์ สามแฉก สองแฉกนี่เด็ดออกได้เด็ดเลยครับ ก็บ่ได้ไปซีเรียสหรอกครับว่ามันจะติดน้อยติดหลาย เพราะว่าเราปลูกไว้บริโภคเอง ต้นสองต้น ต้นที่ติดหลายก็มีนะครับ อย่างบาฮีน่ะติดหลายอยู่ครับ ติดหลาย ติดพอสมควรอยู่ แม่นติดหลายกว่านี้เราก็เอาไว้หลายบ่ได้นะครับ คุณภาพบ่ดี คุณภาพบ่ดีก็หมายถึงว่าหน่วยมันจะน้อยนะครับ เราต้องการหน่วยใหญ่ๆ ลูกสมบูรณ์สมบูรณ์ รสชาติก็จะดี ในการที่จะเอาอินทผลัมไว้ อาจารย์นี่ก็จะตัดทิ้งนะครับ ส่วนที่ห่อไว้แล้วก็มี ดกครับแซงนี่ จั่นนี่ ก้านจั่นเขาจะบ่ใหญ่นะครับ ผมก็แปลกใจคือกันว่าเป็นหยัง ก้านจั่นของพันธุ์โคไนซี่นี่จั่งบ่ใหญ่ น้อยๆนะครับ ขนาดโป้มือนะครับ ปลายก้านจั่น แต่ว่ายาวอยู่แต่บ่ใหญ่ บ่คือบาฮี บาฮีนี่เป่งเล็งเลยครับ อันนี้ผมก็เด็ดออกไปเรื่อยๆนะครับ สองสามมื้อเขาก็ย่างมาบิดออกนะครับ หน่วยที่มันเป็นสามง่าม สองง่าม สามง่าม ก็จ่งที่ลูกสมบูรณ์ไว้ ในปริมาณที่พอเหมาะนะครับ แม่นหลายกว่านี้เราก็ต้องคัดออกคือเก่านะครับ มันหลายหน่วยเกินครับ เส้นหนึ่งสายหนึ่งนี่ก็บ่น่าจะเกิน 15 ถ้าเกิน 15 แล้วก็หน่วยมันจะน้อยเนาะนะครับ เนื้อมันจะน้อย จังหน่อยๆ จั่งซี้เนี่ยครับ ลูกเขาจะใหญ่เด้เพื่อนๆ จะสมบูรณ์มากครับ ที่บ่ติดนี่ ที่เป็นสามง่ามนี่ ดอกดินก็จะเด็ดออก สามง่าม เป็นสามแฉก บีบออกเลย แม่นเอาไว้ก็แย่งอาหารหมู่ซื่อๆ หมู่ดีๆ ซื่อๆ นะครับ เฮาเด็ดออกเพื่อให้ลูกที่ดีๆ สมบูรณ์ได้ อันนี้จั่งซี้ผมก็จะตัดออกนะครับ จั่นนี่นะครับ มีอยู่สี่จั่นที่บ่ติดเลยนะครับ บ่มีลูกดีเลย ผมก็แปลกใจคือกัน โดยเฉพาะสี่จั่นแรกๆ นี่ที่ผมเป็นคนผสมเองด้วยนะครับ เป็นคนผสมเอง ก่อนที่จะไปต่างจังหวัดนะครับ สองจั่นนี่นะครับ ผมผสมเอง สองจั่น ส่วนจั่นนี่ลูกสาวผสมนะครับ ลูกสาวผสมนะครับ ก็ยังมีแตกขึ้นมาใหม่อยู่นะครับ จั่น โอ้ นะครับ จั่นเป็นพันโคไนซี่สีแดง โผล่ขึ้นมาจั่นหนึ่งนะครับ ถ้าเขาปลิก็จะผสม นี่ผมก็ไปต่างจังหวัดนะครับ ช่วงที่อินทผลัมกำลังออกดอก ออก ก็เลยบ่ได้อยู่ผสมนะครับ ให้ลูกสาวผสมให้ ติดแน่บ่ติดแน่ก็บ่เป็นหยังนะครับ ซึ่งพันธุ์ที่ผสมนะครับ เกสรตัวผู้ก็บ่แม่นพันธุ์ดีหยังดอกครับ พันธุ์เพาะเมล็ดทั่วๆ ไปนี่แหละครับ กินแล้วก็เอาเมล็ดไปเพาะไว้ สีเหลืองทั่วๆ ไป เมื่อเขาได้อายุเขาเกิดดอก เกสรเขาอาจจะบ่แข็งแรงนะครับ เพราะว่าเป็นปีแรกๆ ที่เอาเกสรของต้นตัวผู้มาผสม ค่อยๆ จะมีอายุเรื่อยนะครับ ถ้าเขามีอายุ 4 ปี 5 ปี หรือว่าหลายกว่านั้น เกสรเขาอาจจะสมบูรณ์ เวลาเขานำมาผสมอาจจะติดนะครับ ปีที่แล้วนี่ผมไปเอาเกสรตัวผู้อีกสวนหนึ่งนะครับ อยู่ตำบลใกล้เคียงนี่แหละครับ เพิ่นแบ่งปันให้มา ก็ได้มาผสมครับ ของเจ้าของ ตัวผู้ยัง ต้นตัวผู้ยังบ่ทันใหญ่ ยังบ่ทันให้เกสรนะครับ ละอองเกสรที่เอามาผสม ก็เก็บของพี่ของน้องในบ้านที่เพิ่นเพาะเมล็ดนะครับ ถิ่มไว้ กำลังเป็นดอกปีแรกๆ ก็เอามาผสมก็บ่ติด เป็นเพาะเมล็ดนะครับ พันธุ์สีเหลืองทั่วๆ ไปนี่แหละ เพิ่นซื้อมากินแล้วเพิ่นเอาไปปลูกไว้อยู่หัวไร่ปลายนา ผมก็ไปเก็บเอาครับ ซึ่งเพิ่นก็บ่ได้หวงหยังดอก เพิ่นบ่รู้นะครับ ว่าดอกตัวผู้ตัวเมียจั่งใด ซึ่งเฮาก็ไปแนะนำเพิ่นว่านี่มันเป็นดอกตัวผู้ เอาไว้ก็บ่เป็นหน่วยนะครับ มันจะหล่นถิ่มหมด เพิ่นก็เลยให้ใช้ประโยชน์ในการนำมาผสมอินทผลัม ของผมมีอยู่สามต้นนะครับ ที่ให้ผลผลิต จั่นทั้งจั่นมีอยู่หน่วยเดียว <laughs> หน่วยเดียวที่ผสมติดนี่พี่น้องเอ้ย ขี้ร้ายฮ้ายขาดเนาะ เอา ซ่างมันเถาะเนาะ ส่วนที่ติดนี่เฮาก็มาดูแลเอา ก็จะเอามูลสัตว์มาใส่นะครับ บริเวณโคนเหง้านี่แหละครับ เพื่อบำรุงหน่วยของเขา บ่แน่ใจเขาจะออกจั่นมาอีก ออกดอกมาอีกบ่นะครับ ดอกนี้ก็ใกล้จะแตกแล้วนะ บ่เกิน 2 มื้อก็แตก ปัญหาคือตอนที่ผมมาอยู่ด้วงมาจัดการนะครับ ยอดอินทผลัมมุ่นมืดนะครับ ปีนี้ผมบ่ทันได้เอาทรายใส่ครับ ซุปีผมเอาทรายโรยใส่ยอดมัน ด้วงก็บ่ค่อยมากวนปานใดเด้อนะครับ กับลูกเหม็น ปีนี้บ่ได้จัดการ ไปต่างจังหวัด นำพาพี่น้องมาชมนะครับ ซึ่งพันธุ์บาฮีก็ติดดก อันนี้พันธุ์โคไนซี่ เดี๋ยวพาไปเบิ่งต้นน้อยๆ พี่น้อง ดกดก อัศจรรย์ดกเนี่ยครับ ดกคักดกแน่เพื่อนๆ นี่เป็นเพาะเมล็ดพันธุ์ดาฮาน อำเอสดาฮาน ออกมา 10 จั่นนะพี่น้อง ต้นน้อยๆ แค่นี้แหละครับ นี่ต้นน้อยๆ นะครับ ผมเอามาเลี้ยงในกระถางไว้ปีกว่า แล้วก็เอาลงดินปีหนึ่งนะครับ เขาให้หน่วยเลย หน่วยดกอีหลีพี่น้อง ผสมกะห่อเดียวกันนั่นแหละครับ เกสรห่อเดียวกันล่ะ เอามาผสม ติดดี แต่โคไนซี่ผัดบ่ค่อยติด <laughs> พุ้นนะพี่น้อง เป็นปุ่มเป็นโงนนะครับ แต่ละเส้นแต่ละสาย ดกคักดกแน่ ผมก็จะมาคัดออกละครับ มันแน่นโพดนะครับ ก็จะมาบิดออกนะครับ บิดออกให้ห่างๆ บิดสลับฟันปลาไป เพื่อสิให้หน่วยเขาใหญ่นะครับ จั่งซี้ผมก็สิบิดออก ต้นน้อยโพดเนาะ บ่เป็นตาเลี้ยงหน่วยใหญ่แหมพี่น้อง เอา คักอยู่ดอก หน่วยยังจั่งหน่วยคักหน่วยแน่แท้ เป็นเพาะเมล็ดเด้เพื่อน เพาะเมล็ดนะครับ เป็นตัวแม่อยู่ บัดนี้เฮาก็มาลุ้นรสชาติอีกเด้พี่น้อง ว่ารสชาติมันจะฝาดหรือหวาน ถ้าฝาดก็ตัดถิ่มแล้วครับ บ่เสียดายดอก ผมบ่เสียดายเด้ ถ้ามันฝาด อันนี้ก็มีอยู่แปดจั่นเลยพี่น้อง ผมจ่งไว้ ผมตัดถิ่มไปแล้วสองจั่นนะครับ ก็เลยลองจ่งไว้ เพื่อว่ารสชาติมันดี จะบ่ได้เสียดายเนาะ <laughs> โอ้ย ดกกระดอกกระเดีย ดกอัศจรรย์ ก็จะมาเด็ดออกจั่งซี้แหละครับ จับหมุนแล้วก็บิดออกให้หน่วยเขาห่างๆ นะครับ หน่วยห่างๆ เขาก็จะได้หน่วยใหญ่นะครับ เขาก็จะได้ใหญ่ ต้นน้อยๆ เขาก็จะได้สมบูรณ์เนาะนะครับ ให้ เนี่ย ก็จะสลับฟันปลาไป หม่องใดบิดเบียดกันก็บิดออก บิดออกให้มันอยู่ตรงข้ามกัน ดกโพดนะ ปกติแล้วผมสิเอาไว้ประมาณ 12 13 ลูกนะครับ ต่อเส้น เส้นหนึ่งนะครับ เส้นหนึ่งจังซี่ล่ะครับ นี่ผมเอาไว้จักเส้น แต่ละเส้น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 โอ้ 20 หน่วยนี่หลายโพดพี่น้องนะครับ ต้นน้อยๆ นี่บ่รู้ว่าจะหน่วยใหญ่บ่ เอาไว้จัก 12 13 หน่วยพอดี แต่ก็บ่เป็นหยังนะครับ ถ้ารสชาติมันดีก็ดีไป มาลุ้นรสชาติอีกเทื่อนึงว่าเพาะเมล็ดนี่จะมีรสชาติที่หวานกรอบบ่นะครับ ซึ่งผมบ่มั่นใจแล้วก็บ่แน่ใจว่ามันจะหวานครับ เป็นพันธุ์อำเอสดาฮาน ถ้าออกมาจะออกเป็นสีใดก็บ่รู้นะครับ ลุ้นทั้งสี ลุ้นทั้งความหวานเด้พี่น้องนะครับ บ่แม่นแต่ว่าลุ้นอย่างเดียว ถ้าฝาดคือจั่งเปลือกแคนี่ก็บ่ไหวแล้ว ฟันถิ่มเลยนะครับ <laughs> มันแก้บ่ได้เลย คันได้ฝาดแล้วฝาดเลยพี่น้อง อินทผลัม ฝาด ฝาดกลืนลงบ่ได้พุ้นละนะครับ ก็เมื่อหาหย่ำหน่วยนี่เป็นพวดแต่ละสาย โอ้ เป็นปันๆ อยู่ ก็มาหมุนออกจังซี่แหละครับ มานั่งหมุนออก มื้อละจั่น ค่อยๆ เฮ็ดไปล่ะครับ ยังบ่ทันได้ห่อง่ายดอก ก็จะลองลุ้นเบิ่งละ ถ้าฝาดเจ้าก็ได้ไปเป็นปุ๋ยละ จั่งซี้ก็เด็ดออก ให้อยู่ลักษณะนี้นะครับ หม่องใดถี่ๆ จั่งซี้ก็บิดออกเลย บ่ได้เสียดายเด้อ เนาะ เฮาไปเสียดายบ่ได้นะครับ หน่วยมันจะบ่งาม ปีที่แล้วนะครับ พันธุ์บาฮีใหญ่ ใหญ่กว่าเหรียญ 10 นะครับ เหรียญ 10 บาท โอ้ ใหญ่อีหลีพี่น้องนะครับ สมบูรณ์อีหลีครับ ผมเอาไว้ก็ประมาณ 13 12 ถึง 13 หน่วย พุ้นนะ เป็นปุ่มอยู่พี่น้อง เอ้ย ดกคักดกแน่ เพาะเมล็ดเด้อครับต้นนี้ แต่หังคนมักปลูกคือว่าล่ะ แม่นเพาะเมล็ด สั่งซื้อเพิ่นมานะครับ อำเอสดาฮาน ต้นละ 200 สั่งซื้อมาแต่ศรีสะเกษ ถ้าสิซื้อหน่อพันธุ์ก็บ่ไหว ก็เลยได้สั่งเพาะเมล็ดมาลองเบิ่ง ก็บ่ได้คาดหวังว่าจะเป็นรสชาติดีครับ ก็เผื่อใจไว้แล้วล่ะนะครับ ในการปลูกการฝังก็ได้ เนี่ยนะครับ เด็ดออกจั่งซี้ หมุนออกจั่งซี้แหละครับ อยู่เป็นจุ่มกันจั่งซี้ แม่นปล่อยไว้ก็หน่วยน้อยนะครับ หน่วยบ่ใหญ่ เฮาก็เลือกเอา เลือกที่จะไว้ห่างๆ เอา เนี่ย สายหนึ่ง สายหนึ่ง ถ้าสลับกันจั่งซี้ก็ดีอยู่ ถ้าบ่สลับที่เบียดๆ กันจั่งซี้ เฮาก็บิดออก อำเอสดาฮาน เพาะเมล็ด ส่วนพันธุ์อื่นๆ ก็บ่ได้ปลูกหรอกครับ พอแล้ว เพราะว่าพื้นที่บ่มีปลูก ปลูกไว้แค่สามต้น สามต้นก็กินบ่หมดเด้พี่น้อง ก็ได้จำหน่ายจ่ายแจกอยู่เด้นะครับ พอได้แบ่งปันพี่น้องทางไกลกินอยู่นะครับ ดกเป็นดก เอ้ย ขอให้เป็นรสชาติหวานกรอบอร่อยนี่เด้อ ถึงสิเป็นเพาะเม็ดก็ได้นะครับ ให้โชคเข้าข้างจักหน่อยแหน่ สิได้กินคักๆ ลางเทื่อพี่น้องมาเยี่ยมมายามก็สิได้ให้เพิ่นซิมนะครับ อันนี้ต้นเพาะเมล็ด พอได้แจกกันไปอยู่ไปกินเนาะ ถ้าบ่หวานนี่ก็บ่ให้กินแล้วครับ <laughs> แต่ก็สิเอาไว้ให้เป็นตัวอย่างอยู่นะครับ เฮาก็สิได้บอกพี่บอกน้องเฮา เพาะเมล็ดนี่โอกาสที่จะฝาดหลายกว่า เฮาก็จะได้ให้คำแนะนำเพิ่นไปเนาะ สำหรับผู้ที่เพิ่นมาเยี่ยมมาเยียนนะครับ ดอกดิน ก็พี่ๆ น้องๆ เฮานี่แหละครับ ไกลแน่ไกลแน่เพิ่นมา เพิ่นมาเฮาก็แบ่งปันความรู้เพิ่นไปเท่าที่เฮามีนะครับ ก็บ่ได้เก่งอิหยังดอกในการเฮ็ดเกษตรก็ได้ ครูบาอาจารย์ก็มาจากยูทูบนั่นแหละ ดอกดินก็เลย เอ้า เมื่อเฮาเบิ่งยูทูบได้ความรู้ เฮาก็น่าสิเอาความรู้ที่เฮามีอยู่จากการได้รับจากยูทูบ ก็เอามาถ่ายทอดต่อไปนะครับ เพื่อเป็นแนวทางให้กับพี่น้องเกษตรกรผู้เพิ่นบ่รู้เนาะนะครับ ถือว่าเป็นทางเลือกทางหนึ่งสำหรับพี่น้องเกษตรกรเนี่ยนะครับ คัดแล้วเฮาก็ใหญ่กว่านี้จักหน่อย เฮาก็เอาตะข่ายมาห่อนะครับ จะเป็นตะข่ายเขียวหรือว่าตะข่ายผ้าขาวๆ ก็ได้ครับ ห่อไว้ ผิวเขาจะสวยนะครับ ถ้าฝาดก็บ่ได้อยู่นำกันละ ปีหน้าก็บ่ได้เห็นหน่วยละ ถ้าฝาด <laughs> ขอบคุณครับ สำหรับเพื่อนๆ ที่แวะเข้ามาให้กำลังใจด้วยดีตลอดมานะครับ 10 จั่นในพี่น้องต้นน้อยๆ นี่ เตี้ยตะเปาะนี่ จั่นก็ใหญ่อยู่ แต่ว่าก้านจั่นน่ะสั้น อำลาพี่น้องไปก่อนกัน พ้อกันคลิปใหม่ครับ สวัสดีครับ